ปุ๊บโอ้โหรุนแรงโอ้โหเกือบตายครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห กราบสวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนครับก็วันนี้ก็อยู่กันในเกม BLEACH เทพมรณะครับผมกับลุงจิ้น Gamer นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มันจะมีหน้าต่างกิจกรรมเข้ามาใหม่ครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์ 181 ของลุงจิ้นนะครับที่ลุงจิ้นอยู่นะครับตอนนี้ ก็จะเป็นกิจกรรมแลกเปลี่ยนครับผมหลายๆคนหลายๆเซิร์ฟเวอร์ก็อาจจะมีเข้ามาแล้วนะครับผมแล้วก็แลกกันไปแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ลุงจิ้นเพิ่งเข้ามาเป็นวันแรกครับผมมีระยะเวลา 8 วันครับผม9 วันครับรวมวันนี้ด้วยก็จะเป็น 9 วันนะครับ9 วันในการสะสมเหรียญทองนะครับผมเหรียญโกตรงนี้ เพื่อมาแลก ตัวละคร อย่างเช่นตัวละครคุโรสกิอิชินนะครับผมตัวนี้ก็ยังไม่มีในตู้สุ่มนะครับผมก็จะเป็นตัว ค่อนข้าง rare คล้ายๆกับลูเคียร่าง SSR นะครับผมตัวนี้ก็เป็นระดับ SSR เหมือนกันครับผม แล้วก็จะมีทางเป็นลูปี้ครับตรงนี้มีอยู่ในตู้ 2.0 นะครับผมกับไอคาวาเลิฟ แล้วก็เป็นเดนจิครับผม แล้วก็เป็นโคมามูระครับแล้วก็พิเศษครับตรงนี้จะเป็นชุด costume ครับผมชุดแฟชั่นของ อิชิมารุงินครับ กินในร่าง ในเวอร์ชั่นแฟชั่นของอารันคานะครับผมตรงนี้ ก็เข้าดูไม่ได้ครับผมไม่แน่ใจดูได้หรือเปล่าว่าเท่แค่ไหนจะได้ตัดสินใจได้ว่าจะแลกหรือเปล่าแล้วก็จะมาในเรื่องของนี่ครับตรงนี้เป็นดาบปริญญาของอิจิโกะไว้ครับแต่ว่าใช้เหรียญโกถึง300เหรียญนะครับผมตรงนี้ ก็น่าจะต้องเป็น ต้องเติมช่วยสักนิดสักหน่อยนะครับผมตรงนี้ถ้าเราเก็บใน9วันเนี่ยไม่แน่ใจว่าถึงหรือเปล่าครับ เพราะว่าวันหนึ่งต้องโอ้โห ต้องได้30กว่า30กว่าป้ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าวันหนึ่งเราตีได้กี่ป้ายนะครับได้กี่เหรียญโกนะ การหาเหรียญโกของกิจกรรมนี้ก็คือนี่ครับจะเป็นกิจกรรมตีบอสครับผมอุนคิโอล่าซีเฟอร์นะครับ skill บอสก็จะมี Fury Attack ครับผม สร้าง damage ใส่ศัตรู1แถวนะครับ 100% แล้วก็ skill ธรรมดาครับใบมีดปีกทมิฬก็โจมตีศัตรูเดียวนะครับผมโจมตีทั่วไปธรรมดาครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้บอกใบ้อะไรมากมายครับผมตรงนี้น่าจะเป็นเซอร์ไพรส์หรือเปล่าครับส่วนตรงนี้เป็นเดือดดาลครับก็ทั่วไปครับเมื่ออุนคิโอล่าเนี่ยโดนโจมตีสะสม damage เยอะๆแล้ว damage ของบอสเนี่ยจะแรงขึ้น นั่นเองนะครับผมก็อาจจะทำให้เรายืนอยู่ได้ไม่ถึงครบ10 turn ครับถ้าเรายิ่งโจมตีแรงอุนคิโอล่าก็จะโจมตีกลับมารุนแรงมากขึ้นนะ ดูก็ไม่น่าจะกลัวไม่น่ากลัวอะไรนะครับผมตรงนี้ โจมตีแถวเดียวนะ เดี๋ยวลองมาตีกันดูดีกว่าครับผม ชุดที่ลุงจิ้นจะใช้ตีก็จะเป็น ชุดตีเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ เดี๋ยวเข้าไปดู แต่ว่าที่หลักๆที่ตีบอสส่วนใหญ่ก็จะแนะนำครับ ใส่โซครับผมโซ จะเป็นโซของอิโนอุเอะครับผม โซแห่งการรักษาครับตรงนี้ จะช่วยในการตีบอสทำให้เรายื้อ turn ได้นานขึ้นครับผม เนื่องจากเมื่อเรา โจมตีครบ 3 ครั้งเนี่ย มันจะเลือกฟื้นฟู HP ให้ 30% ครับ ให้ตัวละครที่ HP ต่ำที่สุดนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูครับว่า skill ของโซเนี่ยมันทำงานยังไง เดี๋ยวมาตีบอสกันดูเลยครับผมว่าอุนคิโอล่าซิเฟอร์เนี่ยมีอะไรพิเศษยังไงบ้างนะลุงจินก็ตีเป็นครั้งแรกนะครับตรงนี้ เดี๋ยวยังไงมาดูกันครับ การจัดตัวละครของลุงจินก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมจะเลือกเป็น ตัวลดโกรธซะมากเลยครับผมก็จะเป็นชินจิครับผม เป็นอิจิโกะร่าง เวอร์ชันแรกครับ แต่ว่าปรับระดับเป็น UR แล้วครับ สามารถลดโกรธได้ครับ แล้วก็มีตัวละครซันเงสึครับ เป็นมังกรฟ้าครับ ลด fury ใน turn แรก แล้วก็จะเป็นงินแตงโมครับลด fury เหมือนกันครับผมตรงนี้ แล้วก็จะเป็นตัวทำ damage เบคุยะ แล้วก็เคมปาจิครับ
Okay.
เดี๋ยวมาดูครับ มาดูลุงจิ้นจะตีได้กี่ turn แล้วก็ เดี๋ยวมาดูครับอุนคิโอล่ามีอะไรพิเศษหรือเปล่าครับ ปล่อย fury แล้วจะมีช็อตมี stun อะไรบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมตรงนี้ป่ะเราไปต่อสู้กันเลยครับผม เดี๋ยวเราก็จะกดมือแล้วกันนะครับผม อุนคิโอล่ารู้สึกจะทำให้โกรธเราเพิ่มขึ้นช้าหรือเปล่าครับผม คล้ายๆกับ skill ของป้าอุโนอุเอะหรือเปล่าครับ เพราะว่าสังเกตได้ในตัวละครของ อย่างซันเงสึครับ กับงินครับ turn แรก ปกติอัพโซมังกรฟ้ามาเต็มแล้วเนี่ย turn แรกจะสามารถ ปล่อย ulti ได้เลยนะครับผมแต่ว่าจังหวะนี้ รู้สึกว่า ulti จะไม่ทำงานนะครับ แต่ว่า ตอนนี้โชคดีที่อุนคิโอล่าฟันมาที่ ซันเงสึนะครับผมทำให้เรามี fury สามารถลดโกรธใน turn แรกนี้ได้นะครับผม ถ้าไม่งั้นเราอาจจะโดน zero ของ อุนคิโอล่าได้นะครับ จังหวะเมื่อกี้ โอเคครับ2 turn มาเลือดยังไม่ลดครับผมเนื่องจาก fury อุนคิโอล่าเต็มแล้วครับผมตอนนี้ปัญหาเราเกิดเพราะว่าเราไม่มีตัวลด fury แล้วครับ ใน turn นี้เราจะโดนอุนคิโอล่า zero ใส่นะครับผม ปุ๊บโอ้โหรุนแรงโอ้โหเกือบตายครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้บอสแปลงร่างแล้วก็ใช้ skill ซ้ำอีกรอบหนึ่งด้วยครับ โอ้โห แล้วก็เขาจะแปลงร่างเป็นแบบใหม่ด้วยนะครับ ตรงนี้ skill เราขอเก็บ skill จากอิจิโกะไว้ลด fury ใน turn หน้าด้วยแล้วกันนะครับ พอจะรู้สึกว่า fury เขาลดลงไปมากเลยครับ turn หน้าไม่น่าจะเต็มได้นะ จากการลด fury ของอิชินกับงินนะครับผม ลดไปอย่างละ300ลดไป600นะครับสักครู่นี้ แต่ว่าชินจิของเราเลือดเหลือน้อยเต็มทีแล้วครับผมจังหวะนี้ เกือบตายนะครับเมื่อสักครู่โดน โอ้โหคิวล่าเล็งว่าอุ้ย โอ้โห พอเขาใช้ fury ได้อะตัวละครเขาจะโจมตีเป็นแบบโจมตีแถวเดียวนะครับ แนวตั้ง ทุกรอบเลยครับ เป็นโจมตีธรรมดา แต่ว่าโจมตีโดน2ตัวนะครับผม แนวตั้ง เพราะฉะนั้นต้องระวังครับ อย่าให้ โอ้โห ต้องอย่าให้ บอสเนี่ย fury เต็มนะครับ ผมต้องคอยลด fury เขาตลอดตลอดนะครับ ตรงนี้ ถ้างั้นเรานี่ครับ เราจะโดนโจมตี2ตัวละคร แล้วก็เราจะฟื้นฟู HP ไม่ทันนะครับผม เพราะว่าหลังๆเราเริ่มโดนแรงมากนะครับ นี่ครับผม โอ้โห เกือบตาย ตอนนี้เราก็ได้มา18เหรียญแล้วนะครับตรงนี้ เราเข้าสู่รอบ turn ที่7เองครับผม ตรงนี้ตัวละครเราจะตายกันหมดแล้วครับ คิดว่าไม่น่าจะรอดแล้วครับ turn นี้ โอ้โห ตาย อ้าว ยังครับ ยังอยู่รอดด้วย ยังอยู่ด้วย รอดด้วย passive ของซันเงสึครับผม อีโกะเด้งฟื้นคืนชีพขึ้นมา โอเค ทำให้เราได้ปั่นอีก turn หนึ่งครับผม เพิ่ม damage เข้าไปครับตรงนี้ โอเค 19 เหรียญไปแล้วครับตรงนี้ โอ้โห แถวซ้ำมาที่แถวเดิมอีกแล้ว โอ้ เดี๋ยวทำไมอิจิโกะเรามันอึดถึกทนยังไง เวอร์วะ ได้ buff อะไรมาหรือเปล่า ปกติน่าจะตายพร้อมกับ แล้ว passive ของซันงิสึก็ใช้ไปแล้วด้วยนะเมื่อกี้ หรือว่ามันยังคาอยู่ เราก็อยู่ถึง10 turn ได้นะครับ แต่ว่าตัวละครเราอยู่ไม่ครบครับผมตรงนี้ <laughs> อยู่แค่3ตัวละคร แล้วก็ damage ไม่น่าจะพอถึง 20 เหรียญด้วยครับตรงนี้ โอ้ my god ชุบเรียบร้อย ปิด จบด้วย 19 เหรียญนะครับ โอ้โห เมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวเราลองท้าทายอีกรอบหนึ่งก่อนไหมแต่ว่าดูแล้ว damage ลุงจิ้นน่าจะได้แค่19เหรียญครับเต็มที่นะ แต่ว่าเราอยาก เราจะมีวิธีบล็อกลูกไฟ บล็อก fury ของ บอสอุนคิวล่าให้เขาไม่ได้แปลงร่างเลยได้หรือเปล่านะครับตรงนี้ เดี๋ยวเรามาลองอีกที แต่เนื่องจาก turn แรกเนี่ยเรา fury ไม่เด้งนะฮะ เขาน่าจะมี passive ที่ลด fury ทำให้ fury ขึ้นช้า คล้ายๆกับป้าอุโนอุเอะหรือเปล่าไม่ใช่ป้าอุโนเอะอุโนฮานะ ใช่ไหมเออใช่แหละ <laughs> แต่ว่าเรางั้นเดี๋ยวเราต้องมาหวังพึ่ง skill combo จาก ชินจินะ ที่ฟันธรรมดาแล้วลดสามารถลด fury ได้ด้วยนะใน turn ที่2ครับ เพราะว่า turn ที่2 fury เขาจะเต็มนะ แต่ว่าตัวละครเราจะไม่มีใครเด้ง fury เต็มเลยนะ นอกจาก คุณคิวล่าจะมาโจมตี ทาง ซันเงสึนะ ตอนนี้ skill ของชินจิเด้งขึ้นมานะ เดี๋ยวมาดู ว่าชินจิจะลด fury ได้หรือเปล่าในการโจมตี combo นะ ปุ๊บโอ้โหเรามองไม่ทัน ไม่น่าจะลดนะ เท่าเดิมเลยหลอด <laughs> ย้ำมาที่ชินจิอีกแล้ว โอ้เหมือนเดิมครับที่รอบเดิมชินจิยัง ขออีกทีครับผม <laughs> เราจะพิสูจน์ให้ได้ครับว่าชินจิสามารถตีธรรมดาไม่ใช่ตีธรรมดาครับ ตี combo แล้วลด fury ได้หรือเปล่า ไม่ขึ้น skill ครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปลุ้น turn 2ครับ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เพื่อนสังเกตเห็นไหมครับ ไม่ต้อง combo ด้วยนะเนี่ย ฟันธรรมดาเองนะเมื่อกี้ เนี่ยทำให้ turn ที่2ชิน อุนคิวล่า fury ไม่เต็มนะ เนื่องจากชินจิของเรานะ เมื่อสักครู่นะ ฟันธรรมดาลด fury นะ โอ้ ไม่ต้อง combo ด้วยครับ เป็นฟันธรรมดานะ
Okay.
ลด fury แล้วยิ่งเป็น fury attack ของชินจินะ ลด fury 300 นี่ครับผม อุนคิวล่า เดี๋ยวเราจะมา เล่นกันแบบนี้แหละ ทีนี้เราคิดว่าเราจะหยุด fury ของ อุนคิวล่าได้ต่อเนื่องแล้วครับ จังหวะนี้ โอเค ลด fury ไปได้อีกครับผมตรงนี้เราก็จะเก็บ skill ของซันเงสึ ไว้นะครับผม ไว้ลด fury ใน turn ต่อไปครับผม เพราะว่าต่อไปเนี้ยทุกๆ turn อุนคิวล่า fury จะเต็มนะนี่ เราเลือกเป็น เดี๋ยวเราใช้ตัวอื่นก่อน ใช้ skill ตัวอื่นก่อนครับผมเพื่อ damage สูงสุดนะ เราจะเลือกเป็นนี่ครับ อิจิโกะลดไปก่อน ปุ๊บ ลด fury ครับผม250ตรงนี้ แล้วเราก็ฟันธรรมดาไปครับ เก็บ spare fury attack ลด fury เอาไว้ครับ โอ้แต่มาสักครู่แวบๆครับชินจิฟันธรรมดาลด fury ไปอีกแล้วหรือเปล่าครับ แต่ว่า fury เขาก็เด้งเต็มอยู่ดีนะครับ นี่เราที่เราเก็บไว้ครับผม นี่เอามาใช้ ลด fury ไป ต่อไปก็โจมตีธรรมดาครับผม ไม่ค่อยติดคีเลยนะครับผมทีม ลุงจิ้น โอ้โหเขาตีย้ำมาที่ซันเงสึครับซันเงสึเราเกือบไปหวันแล้วครับ ตรงนี้ fury ของชินจิก็เต็มมาอีกครับผม ก็กด fury attack ลด fury ของอุนคิวล่าไป อย่าหวังว่าจะได้แปลงร่างเลยพ่อหนุ่ม อย่าย้ำไปที่โอเคครับ เปลี่ยนเป้าหมายบ้างครับ ตรงนี้ ก็ทำให้ชินจิเรา fury เต็ม แต่ว่าเดี๋ยวเราใช้งินก่อนครับดู เดี๋ยวดูงินว่าจะลดเปล่า โอเค ถ้างินลด fury ก็จบครับ เราใช้แต่กลัวชินจิจะตาย งั้นเราใช้ไปเลยดีกว่า จะได้ลด fury ไว้เผื่อไว้ turn หน้าเลย เพราะว่าไม่น่ารอดแล้วครับ ถ้าอุนคิวล่าเขาเลือกมาโจมตีที่ชินจินะ น่าจะไม่รอดนะครับตรงนี้ โอเค นี่ไงเรียบร้อย แต่ว่าเราก็ได้นี่ครับ ซันเงสึครับ fury เต็ม อีกทีหนึ่งก็ลด fury ไปครับ หลังๆอุคิโอล่าเนี่ยฟื้นฟู fury เยอะมากนะ ก็เท่ากับว่าเนี่ยถ้าเราไม่ลด fury เขาทุก turn เนี่ยเขาจะสามารถ zero ได้แน่นอนนะ แล้วก็จะกลายเป็นแปลงร่างแล้วเราก็จะตายกันเร็วขึ้นนะ โอเคเนี่ยเต็มอีกแล้ว เราก็ลดไปอีกครับด้วยอิจิโกะครับผมร่าง ธรรมดาครับ แต่เป็นเวอร์ชัน UR นะครับผม แล้วก็ปลดล็อกดาบวิญญาณเรียบร้อยแล้วก็ทำให้ skill นี่ครับ ulti ของเขาครับ มีลด fury ด้วยเหมือนซันงิสึเลย โอเค โอเค เรียบร้อยครับ10 turn ของเรา อยู่ได้อย่างปลอดภัยมี แต่ว่าก็ได้แค่19เหรียญเหมือนเดิมครับผม เพราะว่า damage ไม่พอครับ ดูแล้วพอถึง19จะขึ้น20เนี่ย อีกไกลมากเลยครับ กว่าจะได้ งั้นลุงจิ้นขอรับรางวัลที่19เหรียญแล้วกันครับผม แล้วก็แน่นอนครับมีวิธีทำให้ อุนคิโอล่าไม่ได้แปลงร่างเป็น ร่าง2ของเขาอะนะ ไม่ได้ zero เลย ก็มีวิธีครับ ก็ด้วยการใช้ชินจินะ โอเค เรารับรางวัล แล้วเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของ skill ของชินจิกันครับผม เดี๋ยวมาเจาะลึก ที่ชินจิครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูการฟันธรรมดากับ skill ของเขานะ ว่าที่มันลด fury ให้ของบอสอุนคิวล่าเนี่ยมันคือ skill อะไรยังไงนะ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวละครชินจิกัน นี่ครับผมชินจิมาดูครับผม ก็เป็นตัวระดับ UR ครับ เป็นสาย หงแดงครับ มาดู skill ของเขาครับผม นี่ครับมีโอกาส 20% ครับ เป้าหมายโจมตีลด 150 fury ครับ ตรงนี้ มีโอกาส 20% ลด fury 150% ครับ ตรงนี้ passive หลักครับ อยู่ที่ตรง passive หลักครับ ก็คือ ทุกการโจมตีธรรมดาของชินจิ มีโอกาส 20% ที่จะลด fury 150 ครับ ประมาณนั้นครับผม นี่ครับ เป็น skill passive ครับ ต้อง 4 ดาวนะครับผม ตรงนี้ของชินจิ ถึงจะมีการฟันธรรมดาที่ลด fury ด้วยนะครับผม มีโอกาส 20% ครับ แล้วก็นี่ครับแน่นอนครับ เป็น skill Fury Attack Zero ครับ เป็นการลด fury 100% ครับผมตรงนี้ นี่ครับ เป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดครับ หลังสร้าง damage ลดความเร็วฟื้นฟู fury ของเป้าหมายโจมตีครับ 20% ต่อเนื่อง 1 รอบ แล้วก็ลด 250 fury ครับ ของตัวละครฝ่ายศัตรู ที่มี fury สูงสุด 1 ตัวนะครับผม ตรงนี้ นี่ครับผม ก็ถ้าปลุกตื่นอาวุธวิญญาณก็จะลด fury ได้เยอะขึ้นอีกครับผม แล้วก็จะโจมตีแรงขึ้นมากอีกครับผมตรงนี้ ค่อนข้างเก่งทีเดียวครับชินจิตรงนี้ ในการใช้ตีบอส กิจกรรมประเภทนี้นะ มีประโยชน์เยอะค่อนข้างเยอะเลยนะชินจิตัวนี้ครับผม
Okay.
โอเคครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็มีแค่นี้ครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็ได้ดูการจัดตัวละครตีอุนคิวล่าไปคร่าวๆ แล้วก็ รีวิวเล็กๆน้อยๆ skill ของชินจิครับ ที่ทำให้อุนคิโอล่าเนี่ยไม่สามารถกางปีกได้เงี้ยว น่ารักเลยครับก็ไม่กางปีก <laughs> โอเคนะครับผม ก็ ต้องใช้ดวงด้วยครับ เพราะว่ามันมีโอกาส 20% ที่จะลด fury ใน turn แรก ก็คือเราต้องพยายามระงับ fury ของอุนคิโอล่าให้ได้ทุก turn แค่นั้นนะครับผม มันจะมีปัญหาใน1 turn แรกใน turn ที่2นะครับ ที่ตัวละครเราจะ fury ยังไม่เต็มนะ เราต้องใช้ตัวละคร อย่างชินจิเท่านั้นนะครับ ในการลด fury แล้วก็มีโอกาสแค่
Okay.
20% นะครับ ในการลด fury ก็ต้องใช้ดวงด้วยนะ แต่ว่าจริงๆก็ ถ้าลดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับก็อย่างน้อยก็โดนโจมตีมา turn หนึ่งแต่ว่าข้อเสียของการลด fury ไม่ได้ก็คือ อุลคิโอร่าเนี่ย จะแปลงร่างแล้วพอแปลงร่างแล้วเนี่ยเขาจะไม่กลายร่างคืนนะเขาก็จะโจมตีแบบแนวตั้ง2ตัวละครทุกรอบเลยไม่ว่าจะเป็นตีธรรมดาหรือตี fury นะก็จะทำให้เราตีบอสได้น้อยลงนั่นแหละครับก็พยายามลด fury ครับแล้วก็ตีให้ได้เยอะครับผมจะได้ของรางวัลดีๆกันโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ใครที่รับชมจนจบคลิปก็ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามเพจลุงจิ้น Gamer นะครับผมแล้วก็ ช่อง YouTube ครับลุงจิ้น Gamer ก็กดติดตามมาให้ด้วยครับผมถ้าชอบใจยังไงก็กดถูกใจ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงจิ้นด้วยครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็ยังไงก็วันนี้ขอลาไปก่อนครับผมยังไงสวัสดีครับผมขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับผมยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย